สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเคทุกคนวันนี้เนี่ยผมอยากจะพาทุกคนไปรับชมอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ ผมมองว่า อ่าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางการทหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันของเราในกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดฝัน เราอาจจะไปหลงป่าไม่มีอาหารให้เรากินนะทุกคน แต่เราต้องเอาตัวรอดนะครับ และสิ่งสิ่งนั้นก็คือผมอยากจะให้ทุกคนไปเห็น การฝึกดำรงชีพของทหารไทยนะครับที่ เป็นการฝึกให้กับทหารสหรัฐได้ดูเป็นการสาธิต การดำรงชีพต่างๆนานาไม่ว่าจะกินแบบตุ๊กแกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวัตถุดิบที่หาได้ในสถานที่นั้นๆนะครับ ซึ่งผมเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยมันก็เป็นการเกิดประโยชน์มากๆ และผมก็อยากจะนำมาเผยแพร่เพิ่มเติมนะครับ ให้กับพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านได้รับรู้ แล้วก็อีกหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะกลัวด้วยซ้ำไปนะครับ แต่มันเป็นวิธีที่จะทำให้เรามีชีวิตรอดต่อไป มันก็ต้องจำเป็นต้องทำนะครับ และคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณช่องช่างภาพพาลุย Channel ด้วยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณและขออนุญาตนำคลิปนี้มาเผยแพร่เพิ่มเติม เพื่อให้เกิดประโยชน์กับคนที่มารับชมต่อๆไปนะครับ ต้องขอขอบพระคุณจริงๆครับพี่ และไปรับชมกันเลยครับ
ต่อไปก็คือห้ามกระชากเด็ดขาด หลุด เนี่ย ห้ามกระชาก
Don't pull out when it's beating.
ก็คือเวลาตุ๊กแกกัดเนี่ยอย่ากระชากนะครับ ให้สะบัด เออ อันนี้ก็เป็นการสาธิตแต่ละวิธีนะครับ
เครื่องในก็คือเอาทิ้งให้หมด
พี่ทหารสองท่านนี้คือเก่งมากๆ ผมได้ไปดูหลายๆคลิปแล้วพี่เขาเก่งจริง
Throw it away.
ต่อไปก็คือเครื่องในเดี๋ยวจะดู
ถลกหนัง ฮามาก สุดยอด อันนี้ก็เป็นการฝึกดำรงชีพนะครับ อยู่ในสถานที่ที่เราจำเป็นต้องกินเนาะเพื่อเลี้ยงชีพชีวิตตัวเอง ก็เป็นการฝึกที่แบบมี สนุกสนานความ
ห้ามกินเด็ดขาด
Cannot eat.
รู้
พวกนี้หาได้ยากนะครับ
ใช่
At all poisonous.
เป็นความรู้ที่สำคัญมากๆทุกคน
ไปติดป่าติดเขานะครับ เครื่องบินตกหรืออะไรไปอยู่ตามเกาะตามป่าก็สามารถใช้ได้นะครับ
สองรูปแบบก็คือนะครับแบบที่หัวติดอยู่กับตัว แบบนี้ไม่มีหัวนะสามารถทำได้สองแบบ
You can do it.
ถามว่าท่านโดนต่อย
อันนั้นก็เป็นในส่วนของตุ๊กแกเนาะตอนกัดกินเนี่ยมันอาจจะติดเหลือง
มี โรคภูมิแพ้
ใน YouTube นะครับ
ถ้าท่านโดนต่อยก็คือ มันจะเกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงทำให้กล้ามเนื้อที่โดนต่อย
อันนี้ก็คือแมงป่อง แมงป่องช้างนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวบึ้ง
Spider. How you gonna eat it? How you gonna
อ่ะต่อไป เมื่อเอาที่เป็นพิษส่วนหางออกแล้ว
do it?
สิ่งที่ระวังคือกล้ามเขา นะมันก็คือจะหนีบนะ
Okay.
หนีบเข้าไปปุ๊บห้ามกระชากเด็ดขาด
Okay. The next thing beside uh, poisonous liquid is the its hand.
นะห้ามไปหลอกเพื่อนแงะแงะแงะไม่ได้เด็ดขาด
Don't do this to your friend, huh?
เดี๋ยวมี ทันทีเลย
Don't tease your friend like that.
แงะแงะ อ่ะอ่ะ
อารมณ์ดีมากครูฝึกสุดยอด
ต่อไปการกินก็คือ ล็อกกล้ามให้แน่นนะล็อกกล้ามให้แน่นล็อกล็อกไว้อย่าให้เขาบีบเรา
Okay.
ล็อก
You have it to hold it tightly and
นะ
don't make it move. Don't let it move.
กินก็คือให้กัดนี่ไปเลยแล้วเคี้ยวให้ละเอียดแล้วค่อยกลืน นะกัดช่วงนี้ไปช่วงกล้าม
Oh, okay. Then put this part in your mouth.
ตัวขนาดนี้สามารถอยู่ได้อย่างน้อยร่างกายเราเมื่อขาดสารอาหารอยู่ได้หนึ่งชั่วโมง ตัวเดียว
ตัวเดียวร่างกายเรา
หนึ่งชั่วโมงเลย
ได้ If you eat that part of the scorpion, you can have the kind of energy from this part for one hour. You can you, you can live.
อ่ะต่อไปการกิน นะเคี้ยวให้ละเอียดแล้วค่อยกลืนเข้าไป
โอ้โห สุดยอด
Do cheers, okay? All together.
One, two, three.
Cheers! Chew it, chew. You have to chew. Chew it, swallow it.
สุดยอด อันนี้เป็นตัวบึ้งนะครับ อันนี้คือได้ความรู้มากๆนะ ในกรณีที่ เราไปติด
This the poison.
เกาะติดอะไรก็แล้วแต่นะครับ
It's poison.
มันเป็นการเอาตัวรอดนะครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่า อู้ไม่กินไม่กิน ถึงตายก็ไม่กิน พอถึงเวลาจะตายจริงๆอ่ะ อะไรที่กินได้คนเรามันกินหมดจริงๆทุกคน สังเกตเวลาเราหิวอ่ะ จะโมโหเลยจะโอ้ยอยากจะกินนู่นนี่นั่น ประมาณนั้นเลยอ่ะ
อันนี้ คือตัวบึ้งนะครับ
It's fang.
ตัวบึ้งตัวบึ้ง ครูเบิ้มกำลังสอนวิธีการเอาพิษออกนะครับตอนนี้
โอ้โหครูฝึกนี่สุดยอด
Yeah, two fangs. Now he took them off already.
เป็นการสอนให้ อยู่ในป่าได้หลายๆวันนะครับ
Now it's safe.
ไม่อันตรายนี่คือปลอดภัยแล้วให้สัมผัส
อันนี้คือ
ให้เขาสัมผัสอ่ะ
Uh, you can touch.
มาแล้วครับพระเอกของงานนะครับผม
Next. Are very
ก็คือต่อไปจะเป็นงูที่มีสัตว์มีพิษร้ายแรงนะครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นการฝึก
ครูเบิ้มบอกว่าอยู่กับครูเบิ้มปลอดภัยแน่นอนนะครับ
งูนะครับ
แต่ช่างภาพก็ขออยู่ข้างหลังนะครับ หลังสุดเลยนะครับ ดูตอนนี้
ต้องขอขอบพระคุณพี่เขาจริงๆนะครับ
เรายืนอยู่ หลังสุดเลยนะครับ กว่าจะมากัดเราได้นี่นู่นแหละ ผ่านมาไม่รู้กี่ชั้นนะครับ
Non poisonous snake.
<laughs> ครูเบิ้มปล่อยงูแล้วนะครับ
งูนะครับซึ่งจะอยู่ในป่าในเขาอยู่แล้วนะครับในกรณีที่
อันนี้เป็นงูเขียวนะ
อ่า เราหิวเนี่ยมันมีงูเราก็ต้องกินนะทุกคน
ครับตอนนี้สมิธแมนก็ ให้ทุกคนได้สัมผัสกับงูนะครับ เป็นๆนะครับผม <laughs> ทางนี้ก็อยากสัมผัสเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังไม่มานะครับ สุดยอดครับโอ้โหต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับผม
โอ้ เก่ง เก่งมากนะครับ
กัดเร็วเขาจะกัดได้
If you were bitten,
อันนี้ก็จะเป็นงูที่เกี่ยวกับระบบเลือดนะครับ
you can find it on trees.
ณตอนนี้ครูเบิ้มก็จะแนะนำงูแต่ละชนิดนะครับ
นี่จะเป็นน่าจะเป็นงูเขียวนะทุกคนตัวเล็กๆอันตรายมากนะ
ครับมันค่อนข้างที่จะกัดเร็วคือลักษณะนี้ก็คืออันตรายนะอันตรายเดี๋ยวคุณจะดูพิษ
งูตัวนี้เนี่ยมัน
This is quite dangerous. Okay.
นี่ให้ดูเขี้ยว
สังเกตดูมือครูเบิ้มนะครับ โดนกัดไปแล้วนะครับ ที่มือครูเบิ้มเลือดเต็มเลยนะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับ ก็เป็นพระเอกของเราแล้วนะครับ คือคิงคอบบ้านะฮะ มาแล้วนะครับครูเบิ้มนะครับ
นี่คือ งูเห่าเลยนะทุกคน
งูอะไรคะครู คือ cobra.
คือทำลายระบบประสาท
This its poison will be danger for your nerve system.
สุดยอด อันนี้ก็เป็นการฝึกนะครับ
ในพื้นที่เราเยอะมาก
และมันจะมีจังหวะที่ครูเนี่ยฉีกกินงูแบบตัวเป็นๆนะทุกคน แต่ว่าไม่สามารถที่จะ ลงใน YouTube ได้ น่าจะติดเหลืองนะครับ สุดยอดนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโอ้โห สุดยอดนะครับ ต้องบอกเลยว่าความสามารถของทหารไทยเนี่ยไม่น้อยหน้าใครจริงๆนะครับ โดยเฉพาะการฝึกเอาตัวรอดในสมรภูมิรบต่างๆ ในกรณีที่เกิดเหตุที่เราไปติดอยู่ในสถานที่นั้นๆนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้มีความรู้แล้วก็ได้มีวิชาในการเอาตัวรอดนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทางการทหารนะครับ แต่ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็สามารถที่จะ เฮ้ย ในกรณีที่เราไปติดตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยนะ เราก็สามารถที่จะ อ๋อ ตอนนั้นมันแบบนี้แบบนี้เราต้องระวังแบบนี้แบบนี้ สัตว์ชนิดนี้เราสามารถกินได้อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับ และขอขอบพระคุณช่องช่างภาพพาลุยด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย